นะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวโช๊คนะครับ MARVEL ปรับ 9 ระดับนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะเราจะเริ่มตั้งแต่ระดับ 1 นะครับผมแล้วก็ระดับ 5 แล้วก็ระดับ 9 เลยนะครับเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วนะฮะ แค่ 3 ระดับเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยว เราไปดู ตัวโช๊คกันก่อนดีกว่านะฮะก่อนที่จะทำการ ทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ เป็น MARVEL นะฮะตัวปรับ 9 ระดับนะครับทีนี้ ตอนนี้นะครับเราปรับอยู่ที่ระดับ 1 ก่อนนะฮะระดับ 1 ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องๆเนี่ย กดให้ดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนสังเกตนะครับสังเกตตัว ระหว่างซุ้มล้อกับ ยางนะครับว่า ความหนึบเนี่ยมันจะเวลา มันลงแล้วเนี่ยมันจะไม่กระเด้านะฮะมันจะลงปุ๊บแล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ อ่ะลองดูนะฮะครั้งที่ 1ครับ กดเลย นะครับ นี่คือเบอร์ 1นะครับนี่คือเบอร์ 1เบอร์ 1มันก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับเพื่อที่จะแบบรถนุ่มๆตอนที่ไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับ ทีนี้นะครับอ่ะ อินเข้าไปปรับเป็นเบอร์ 5นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับคือเบอร์ 5ก็คือเบอร์กลางๆนะครับผม นะครับก็ รอดูกันแบบชัดเจนกันไปเลยนะฮะวันนี้มีโอกาสได้รีวิวก็ ทำให้เพื่อนๆได้ดูเลยฮะจะได้มองภาพออกนะครับสำหรับ MARVEL แกน 16 นะครับอันนี้แกน 16 นะฮะ ท่านเพื่อนถามว่ามันต่างกับ ตัวไม่ปรับยังไงนะฮะสำหรับ MARVEL ตัวปรับไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ระดับกลางๆก็คืออยู่ระดับประมาณเบอร์ 5 ที่เรากำลังจะปรับณตอนนี้ครับข้อดีของตัวปรับได้นี่คือมันสามารถทำให้นุ่มได้นุ่มเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะนุ่มกว่าตัวกลางตัวปรับไม่ได้นะครับมันมีสามารถและปรับแข็งได้ขึ้นกว่าเดิมได้อีกทีนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะทีนี้เพื่อนๆมาดูกันนะครับเป็นเบอร์ 5นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าเบอร์ 5ความหนึบเป็นยังไง 1 2 3นะครับ เห็นไหมฮะ ว่าตัวเนี้ยมันจะค่อยๆขึ้นเอาอีกทีเอาพร้อมๆกัน1 2 3เนี่ยฮะเห็นไหม เด็ก2คนนะครับ2คนกดนะฮะแล้วก็เวลากดเนี่ยมันจะลงไปเร็วแต่ว่ามันจะค่อยๆขึ้นช้านะนี่คือความหนึบของเขานะเอาอีกทีนึงก่อนเปลี่ยนเบอร์1 2 3นะฮะเห็นไหมมันจะแข็ง เขาเรียกอะไรมันจะ หนึบกว่าเมื่อ หนึบกว่าเบอร์1เมื่อสักครู่นะครับทีนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเราจะไปดูที่เบอร์9กันเลยนะฮะ อ้าวอินเบอร์9เลย นะครับเบอร์9เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับรถที่ เราจะบรรทุกกันนะฮะเผื่อที่ เมื่อไหร่ที่แบบ เฮ้ยรู้สึกว่าเราจะต้องบรรทุกอะไรเงี้ยสิ่งของบ้าง อะไรบ้างเงี้ยนะครับเราก็ปรับเบอร์ ให้มันเยอะขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วการใช้งานนะครับควรจะอยู่แค่เบอร์กลางๆนะครับประมาณเบอร์5เบอร์6ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ยมีคนแก่นั่งไปด้วยเมียท้องอะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำปรับมาเบาๆอยู่ประมาณสักเบอร์1เบอร์2พอแล้วนะครับแบบนุ่มๆเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูเบอร์9นะครับสักครู่นะฮะ นะครับเสร็จแล้วนะฮะทีนี้ กดพร้อมๆกันนะครับ1 2 3 1 2 3นะครับ1 2 3นะฮะเห็นไหมมันจะยุบน้อยมันจะเด้งช้าขึ้นนะฮะแบบ หนืบความเพิ่มความหนืบที่มันจะคลายตัวนะฮะมันก็จะ เป็นไปตามขั้นระดับของการปรับ นะฮะ อ่ะส่งท้ายอีกทีนึง1 2 3เนี่ยเห็นไหมครับมันจะค่อยๆคลายตัวนะฮะ ก็ นะครับ มีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับก็ติดต่อมาทางเพจนะฮะแล้วก็ทางร้านนะครับได้ทุกสาขานะครับ ก็ อยากให้รีวิวอะไรกันใหม่นะครับเดี๋ยวผม มา ดู กันอีกทีนึงนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ MARVEL ตัวปรับ9ระดับนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ